แพม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านไก่ทอดโอปป้านะคะ เปิดได้แค่สิบวันวันเองค่ะ
แบบ
แต่ว่า
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ดีแล้ว
เปิดได้แค่สิบวันเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวให้ทางร้านนะคะ เมนูเยอะมาก มีไก่เทริยากิ มีกิมจงกิมจิ
มีสี่ซอสด้วย
ใช่ แล้วมีสีซอสด้วยน่าสนใจมาก
เจ๊เป็นตัวกินไก่อยู่แล้วใช่ไหม
ไอเดีย
มี
อ่า
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงราคาไม่แพงราคาไม่แพงไก่ชิ้นละสิบบาทมีที่ไหนคะ
ไก่เริ่มต้น
อย่าแย่งกันทีละคนไม่พูดทีละคนได้ไหม
แป๊บหนึ่งกับพี่
ฟังไม่ทัน
อันนี้ข้าวยำเกาหลีนะคะ ชิมให้ดูค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซื้อมาจากร้านข้างๆ อร่อยมากเลย
อร่อยจริงค่ะอร่อยจริง
รีวิวไงแม่
ให้กี่ดาวให้
ให้เจ็ดดาวค่ะ
เต็ม
เต็มเต็มไม่หัก
โอ้
เจ็ด
ดูชิ้นใหญ่มากสิบบาทพระเจ้าเอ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 ้า
เออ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 ชิ้นละสิบบาทจริงเนื้อล้วนนะ
และอีกจาน
อืมกิมจิมาแล้วค่ะทุกท่าน เดี๋ยวแพมกินให้ดูนะคะ
อันนี้ไก่
ต้องมากินร้านนี้เท่านั้นนะคะ จริง อร่อยจริงๆ ถึงเครื่องถึงรสช้อนตก อร่อยจนช้อนตก อร่อยช้อนตกแบบว่าใจเย็นๆเลยค่ะ
เจ้าของร้านนะฮะ
เจ้าของร้านหล่อมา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 เจ้าของร้านหล่อมากหล่อมากดูก่อน
เดี๋ยวเชิญเชิญเจ้าของร้านนะอ่าเจ๊สัมภาษณ์เจ้าของร้านหน่อยอ่ะ
ไม่กูจะกิน
เดี๋ยวเลยสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะ
อ้าวกูไม่สัมภาษณ์กูจะกินกูจะกินเจ้าของร้าน
เรียกว่าแบบเปิด
ทำไมถึงเลือก เปิดร้านเป็นไก่ทอดโอปป้าค่ะคุณก๊อฟ
เพราะว่าผมไปชิมมาแล้วก็ได้
อืม
รสชาติ ที่มันอร่อยแล้วก็ราคาก็ถูกมาก
นะคะอืมจริง ฉันว่าคุ้มมากนะคุณและอ่อยสุดฤทธิ์
ครับ
แฟนไทยสวยนะ
อ่ะ
น่ารักมาก
ตามต่อตามต่อ
แล้วซอสเรามีกี่ซอสคะคุณก๊อฟ
มีสี่ซอสครับทั้งหมด อ่าจะเป็นหนึ่งจะเป็นซอสเกาหลีนะฮะ แล้วก็ซอสโชกุน
อืม
ซอสหวานซอสกระเทียม
อืมแล้วต่างกันยังไงอะคะ
อ่าซอสเกาหลีนี่จะมีความเผ็ด แบบสไตล์เกาหลี
อืม
นิดๆส่วนซอสโชกุนนี่ก็จะซอสโชกุนซอสกระเทียมก็จะหวานนำจะมีรสชาติหวานนำซอสกระเทียมก็จะมีกลิ่นของกระเทียม
อืมฮึ อืม ค่ะ อืม
แบบเข้มข้นนะฮะ
อืม ร้านเปิดกี่โมงคะคุณก๊อฟ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับจนถึง
ค่ะ
สามทุ่ม
อืม แล้วบอกพิกัดพิกัดร้านแบบคร่าวๆแบบ
อยู่อยู่ตรง
คนเยอะ
หน้ามัสยิดคลองแห้งเลยครับตรงกันข้ามกับมัสยิดคลองแห้งเลยครับ
อืม อือฮึ
ร้านสีเหลือง
ร้านสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าร้านให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะ
<laughs> ครับเด่นมากเลย
แล้วก็เมนู ยอดฮิต ที่ recommend จริงๆ คุณป๊อปคิดว่า
ข้าวยำซอสพริกเกาหลีครับ
อร่อยมากทุกคนดูนะคะ ดูนะคะ อืมอืม สุดยอด ไม่มาชิมไม่ได้แล้วร้านเนี้ย จริง ฝากเพจด้วยนะคะ เพจทางร้านไก่ทอดโอปป้านะคะ เข้าไปดูได้ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะ ยันเที่ยงคืนนะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ สามทุ่มนะครับผม
สามทุ่มนะคะทุกท่านนี้เรามารีวิวแล้ว บอกเลย ไม่อร่อย ถีบหน้าค่ะ ถีบหน้าถีบหน้าเลยเจงถีบหน้า
ตีนหน้าเลย เอาตีนเหยียบหน้าเลยใช่ไหม
ว้า
อันนี้ที่แกบอกว่าขายถึงเที่ยงคืนไม่รู้ขายอะไรนะเมื่อกี้ไม่รู้ขายไก่
ไอ้เหี้ย อุ้ยตัดไปเด้อเสร็จการรีวิวจากร้านไก่ทอดโอปป้าแล้วนะคะ อร่อยมากสมคำล่ำลือจริงค่ะ ทุกท่านคะ ถ้าอยากกินไก่ทอดอร่อยอร่อยราคาหลักสิบ แต่รสชาติหลักล้านแบบนี้ ทุกท่านต้องมาร้านนี้นะคะ บอกแล้วว่าถ้าไม่อร่อยเหยียบค่ะ เหยียบจริง หลักสิบ แต่อร่อยหลักล้าน มีน้ำซุปสไตล์เกาหลีให้คุณฟรีด้วยนะคะ ยังไงขอเชิญด้วยนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับมัสยิดคลองแห้งนะคะ ตรงข้ามเลยค่ะ ถ้าใครมาไม่มีที่จอดรถนะคะ จอดในมัสยิดได้ แล้วก็เข้ามาทานที่นี่ได้ หรือซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ บาย
ยิบพากิน